ที่ไหนเมื่อไรถ้ารู้เป็นต้องไป ไปค้นหามาให้ชม หลากหลายมากมายในโลกใบกลมๆผสมกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมาย บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปาก รายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระดีๆจากปากคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้ารู้ถึงเราสองคนเราจะนำมาบอกเล่ากันปากต่อปากเลยครับ อาจารย์ครับ
จ๋า
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวหนึ่งแบบดังมากเลยอ่ะ
ข่าวอะไรเหรอ
ก็เรื่องของสาวพริตตี้รุ่นราวคราวเดียวกับอาจารย์นะครับ ก็คือเขาไปใช้บริการคลินิกเถื่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปตรงสะโพก แล้วปรากฏว่าฤทธิ์ฟิลเลอร์เนี่ยทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราครับ ซึ่งสร้างเป็นเรื่องที่พูดกันปากต่อปากแล้วก็วิจารณ์กันวงกว้างมากเลยนะครับ
ใช่ในกลุ่มของฉันก็เมาส์กันปากต่อปากกันทุกวันเลย จะทำยังไงได้ล่ะยุคนี้มันยุคทันใจ in a minute
เหรอคืออะไร
นะอยากสวยปุ๊บก็จิ้มตรงโน้นจิ้มตรงนี้ แล้วมันก็ต้องให้เห็นเลยนะ จิ้มเสร็จปุ๊บโด่งเลย จิ้มเสร็จปุ๊บสวยเลย ห้ามได้ยังไงล่ะ ทุกคนก็อยากสวยกันทั้งนั้นละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ คิดว่าศัลยกรรมดีไม่ดียังไง หรือเคยเจอหมอเถื่อนทำแล้วเนี่ยโอ้ยิ่งสวยแล้วยิ่งโทรมหรือยิ่งทรุดลงไปเนี่ยบอกกันได้เลยนะครับ ทาง SMS 4111255 มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
จ้าและที่สำคัญที่สุดเมื่อเวลาไปทำมาเสร็จแล้วนะมันสวย เราส่องกระจกเราก็ภูมิใจภูมิใจ แต่ถ้าเกิดสวยเสร็จแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ มันดูแข็งแข็งมุมนี้ดูได้พออีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเรียกว่าต้องสวยเฉพาะตอนไฟสลัวอะไร
คือเราดูตัวเราเองเราอาจจะดูไม่ออกเราอยากสวยเราก็คือต้องการให้คนที่อยู่ข้างๆเรามองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราลองไปดูซิว่าผู้ชายจำนวนไหนบ้างที่เขาจะชอบคนทำศัลยกรรมหรือเขามีความเห็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากไปชมกันเลยครับ
ต้องเป็นที่หน้าอกแน่นอนครับผม
ก็คงมองหน้าก่อนแล้วครับ
มองที่ผิวว่าคุณมีผิวดีไหมน่าสัมผัสไหมอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าเขาทำแล้วมันถูกใจครับ ก็น่าให้เขาทำไปครับผม
ถ้าอยากทำจริงๆก็ให้หาสถานที่ดีๆที่แบบว่ามีใบรับประกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทำไปมันก็เสียตังค์เปล่าพี่ บางคนทำมาอาจจะแบบ มันก็ไม่ดีขึ้นใช่ป่ะก็ต้องทำไปแก้อีก
ก็ฝากบอกว่าถ้าทำก็ขอให้ทำขอให้คิดดีๆก่อนแล้วค่อยทำแล้วก็ดูด้วยว่าคุณผู้ชายเขาพอใจเราตรงจุดไหน
บอกต่อกันไป
ปากต่อปาก
คนส่วนใหญ่ เขาก็ต้องอยากให้ผู้หญิงสวยแบบธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็ผู้ชายก็จะมีจุดที่จะมองผู้หญิงไม่เหมือนกันบางคนก็มองหน้าบางคนบอกมองทั้งตัวบางคนบอกดูแต่ผิว
ครับ อ๋อ
อน
ครับ
บมองเราตรงไหนอะ
ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มองคนเนี่ยมองทะลุไปถึงจิตใจนะครับขอให้จิตใจดีงามเท่านั้นพอถ้างั้นตอนนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยสวยธรรมชาติใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
แต่แขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเธอสวยเพราะว่าการทำศัลยกรรมและ
เหรอ
บังเอิญเธอไปเจอหมอเถื่อนครับ ก็เลยได้พิษภัยจากการทำศัลยกรรมมาด้วยนะครับ
เหรอ
เราจะมาฟังจากปากของเธอกันนะครับคุณศศิประภานันทพรหมหรือว่าคุณซีครับขอเชิญครับคุณซีครับ สวัสดีครับเชิญตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณซีอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ
ใช่ 29ค่ะ
ผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่าสภาพตอนแรกที่น้องซีก่อนไปทำเนี่ยเรียกว่าใสเลยนะครับตอนนั้นนะครับอันนี้ได้กี่ปีมาแล้วครับในรูปนะครับ
ตอนนั้นเหรอคะก็ประมาณ9 ปีแล้วค่ะ
น้องซีคะหมอธรรมดาดีๆที่มีใบประกอบวิชาศิลป์หรือว่าหมอเถื่อนคะที่ทำหนูเป็นแบบนี้
หมอเถื่อนค่ะ
แล้วเธอยังกล้าไปหาทั้งที่รู้เขาเป็นหมอเถื่อนหรือว่าเธอไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนค่ะตอนแรกเลยไม่ทราบเลยอะค่ะ
อ๋อ
คือเรื่องของเรื่องคือมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเราเนี่ยไปร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักกันนะคะก็เขาชวนไปบอกว่าไปเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขับรถให้หน่อยพอไปถึงปุ๊บก็เป็นประมาณนี้ค่ะฉีดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ไปนั่งรอแล้วด้วยความที่เราเด็กมากนะคะเสร็จปุ๊บก็พวกที่เป็นแบบ
ค่ะ
สาวประเภทสองค่ะที่เป็นคนเชียร์พวก expert นิดนึงเขาก็จะเดินมาบอกเราว่าน้องคะทำอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วด้วยความที่เราไม่เคยศึกษาค่ะพอรู้ตัวอีกทีก็เราก็ไปนอนแล้วอะไปนอนในบ้านเขาแล้วว่าเขาก็กำลังจะฉีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องซีคะ สรุปแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวเธอทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย
อาจารย์ครับช้าก่อนขอเบรกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้ามาคุยกับน้องซีต่อครับ
อุ้ยขัดใจจริงๆเลย
แป๊บเดียวครับอาจารย์แป๊บเดียวครับ
ปากต่อปาก
ต่อกันไป
ปากต่อปาก
สู่ช่วงต่อไปของปากต่อปากนะครับยังคงเป็นเรื่องราวของการทำศัลยกรรมนะครับเมื่อสักครู่นี้เบรกอาจารย์ไว้อาจารย์แบบหงุดหงิดมากตอนนี้เชิญครับอาจารย์ครับ
อย่าขัดใจฉันอีกนะ
ไม่ขัดแล้วครับ
น้องซีตกลงเธอทำอะไรมาบ้าง
ก็คือโดนฉีดจมูกแล้วก็ที่คาง
โดนจมูก
ครับ
คือปีแรกจะสวยมาก
ครับใช่ไหม
แต่สวยได้เพียงแค่ปี2 ปีเท่านั้น
คือซีแก้มาแล้วประมาณ3
ตรงเนี้ย
ครั้งครั้งนี้ครั้งที่4อะค่ะแต่พอตอนหลังมามันก็จะเริ่มแบบบวมขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยจะเป็นแล้วมันก็จะเป็นเหมือนผิวแบบดวงจันทร์นะคะแล้วก็คางก็จะเริ่มเบี้ยวจมูกก็จะบิดอะค่ะจมูกก็จะบิดเบี้ยว แต่คืออยู่มาวันหนึ่งอะซีเครียดมากค่ะซีก็เลยนั่งคิดว่าแบบทำยังไงดีถึงจะทำให้คางเราออกเพราะว่าหมอเนี่ยเขาขูดเนี่ยอาจารย์คือมันเหมือนมันไม่ออกอะค่ะมันเหมือนมันไปทำให้แค่ผิวหนังเราอักเสบซีก็เลยคิดว่ามันจริงๆมันต้องตัดออกสิมันถึงจะแบบมันถึงจะได้อะไรเงี้ยมันถึงจะสั้นลงก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต
แล้วเขาไปพบคุณหมอ
ใช่ค่ะแต่คือ search อยู่ประมาณ 3 วันนะคะกว่าจะเจอเพราะว่าเขาจะไม่มีแบบขึ้นมาแบบ
จรรยาบรรณของหมอเขาจะไม่โฆษณาตัวเองเด็ดขาดเอาอย่างนี้ละกันอันนบเรามี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
โอกาสจะพบกับพ่อพระที่ช่วยทำให้น้องซีดูหน้าตาสวยขึ้นหรือไม่
แน่นอนที่สุดนะครับขอต้อนรับพลตำรวจโทนายแพทย์อรรถพันธ์พรมณฑารัตน์ครับนายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทยครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ขอเชิญเลยครับ หมอให้เกียรติกับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ทางรายการปากต่อปากนะครับอย่างกรณีของน้องซีเองเนี่ยถือว่าหนักหนาสาหัสไหมครับคุณหมอครับ
ถือว่าเป็นงานที่ซับซ้อนครับคือการถูกฉีดจมูกหรือคางมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่เคยแก้ไขมาก่อน การผ่าตัดในครั้งแรกจะสะดวก ยากแต่ก็ยังสะดวกกว่า แล้วก็การจะสร้างรูปทรงก็จะง่ายกว่า
แล้วจริงๆไอ้สารฟิลเลอร์นี่มันคืออะไรครับคุณหมอครับ
สารฟิลเลอร์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาไทยแปลว่าสารเติมเต็ม
ครับ
เติมเต็มหมายว่าตรงไหนที่มันเว้ามันบุ๋มเราอยากให้มันนูนสวยก็ฉีดไปเติมเต็ม
ครับ
แต่สารฟิลเลอร์หลักๆคือมี2ประเภทนะครับคือ1อยู่กับร่างกายไม่ถาวรเช่นอยู่กับร่างกายแค่6เดือนร่างกายก็จะกำจัดไปเองหรือ9เดือนหรือ1ปีซึ่งสาร3อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือพวก hyaluronic นะครับ hyaluronic acid เนี่ยอย.รับรองปกติสารพวกนี้เป็นสารที่ใช้รักษาพวกโรคข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วก็เลยมีการพัฒนามาว่าให้มาฉีดเป็นพวกเติมเต็มได้เพราะไม่มีอันตรายถูกต้องครับ
เป็นฟิลเลอร์ได้อันนี้นี่คือในกลุ่มที่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วในกลุ่มที่ไม่ปลอดภัยล่ะครับ
ไม่ปลอดภัยก็ได้แก่สารที่ฉีดแล้วอยู่ร่างกายไปตลอดถาวรไม่มีการสลายไปเช่นซิลิโคนเหลวพาราฟินน้ำมันละหุ่งพวกนี้จะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างนึงคือฉีดไปใหม่ๆเนี่ยจะคงรูปดี
สวยทันทีเลย
แต่ต่อมาเนี่ยมันอาจจะมีการไหลข้อที่1 ข้อ2ร่างกายมีปฏิกิริยาทางเคมีเป็นการอักเสบกับสารพวกนี้
ครับ
โอ้น้องซีก็เป็นหมดเลย
ทำให้รูปร่างของอวัยวะนั้นผิดไปเช่นจมูกก็จะบิดเบี้ยวขรุขระเป็นตุ่มตะบุ่มตะป่ำนะครับบางทีก็อักเสบผิวหนังอักเสบบวมแดง รุนแรงได้ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าไม่ปลอดภัยครับ
แล้วส่วนใหญ่เขาฉีดตรงไหนกันบ้างครับเจ้าสารฟิลเลอร์ทั้งที่ถูกกฎหมายแล้วก็ทั้งที่ผิดกฎหมายนะครับ
เอาที่ถูกกฎหมายก่อนนะครับที่อย.รับรองก็คือสาร hyaluronic acid นี่นะครับอย.กำหนดให้ฉีดบริเวณใบหน้าเท่านั้น
ใบหน้าเท่านั้น
ครับเช่นจมูกหรือริมฝีปากนะฮะหรืออาจจะเป็นร่องแก้มบางจุด
ร่องแก้มเลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญคือให้ฉีดปริมาณไม่มาก หลอดนึงเนี่ยมีปริมาณประมาณ2 ซีซีซึ่งหมอส่วนใหญ่ก็จะฉีดประมาณอาจจะ 0.5 หรือ1 ซีซี
ครับ
ไม่ได้ฉีดหมดนะครับ
อ้าวแล้วที่อนนบบอกว่าไปฉีดสะโพกไงเสร็จแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนิทราล่ะ
นั่นน่ะสิที่เป็นข่าวที่ผ่านมาสดๆร้อนๆแล้วเขาฉีดอะไรไปครับ
ฉีดอะไรเข้าไปอ่ะ
อันนี้ไม่ทราบต้องถามคนที่ฉีดนะครับแต่เข้าใจว่าเป็นสารที่ไม่ผ่านอย.แน่นอน
อ๋อฮะ
ประธานทุกฉีดหน้าก็คงหลอดนิดเดียว
ข้อ 2 ถูกต้องครับ
ถ้าฉีดสะโพกไม่ปั๊มเข้าไปเป็นถังเลยเหรอคะ
ใช่ครับต้องคือปกติสะโพกเนี่ยนะครับถ้าจะฉีดเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเพราะว่าต้องใช้ปริมาณเยอะ แล้วก็สะโพกเนี่ยมีกล้ามเนื้อเยอะเหมือนที่เราไปไม่สบายแล้วหมอฉีดยาเข้าก้นใช่ไหมครับ
เจ็บนะ
มันจะดูดซึมเข้าเส้นเลือดรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าสารที่ฉีด มีโอกาสแพ้อยู่แล้วและปริมาณเยอะเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่น้องกระแตเนี่ยนะครับแพ้สารฉีดเกิดอาการที่เรียกว่าช็อกหรือหัวใจหยุดเต้นกระทันหันคือปกติถ้าคนไข้มาหาหมอที่จะฉีดฟิลเลอร์โดยถูกกฎหมายนะครับ
ครับ
หมอควรจะถามก่อนว่าแพ้ยาอะไรไหม
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดการแพ้ยาอะไรบ่อยๆเนี่ยหมออาจจะไม่อยากฉีดก็ได้เพราะอาจจะมาแพ้ตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดก็ได้
ครับ
นะครับตอนนี้ที่ไม่เคยแพ้ยาก็ น่าจะฉีดได้แล้วก็จะฉีดด้วยทีละครั้งละเล็กน้อยก่อน
ทีละนิดๆก่อนดูว่าแพ้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง แล้วคราวหน้าก็มาฉีดเพิ่มเติมได้
โอ้โห
ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะมีฤทธิ์สลายตัวภายใน6 เดือนก็จะปลอดภัย
ฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนแพ้จะมีอาการอะไรคะเห่อบวม
อันการเห่อบวมเป็นการแพ้ที่ไม่อันตรายเป็นการแพ้มีอาการแสดงออกทางผิวหนัง ไม่มีอะไรรุนแรง
ที่อันตรายแล้วฮะเป็นยังไงคะ
อันตรายก็อาจจะหายใจไม่ออก
อุ้ยตายฉีดฟิลเลอร์หายใจไม่ออกได้ด้วยเหรอคะ
หัวใจ ก็คือเป็นการแพ้ยาเหมือนกับแพ้ยาทั่วไปครับ
ยิ่งศักดิ์เห็นสองรูปนี้ค่ะน่ากลัวมากคือเกิดอะไรขึ้นกับจมูก
มีภาพตัวอย่างด้วยเหรอครับ
ครับ
ของน้องซีใช่แบบนี้ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะที่ว่าไปฉีดจมูกมาและมีการอักเสบนะฮะจนถึงขั้นที่เป็นหนองแล้วก็ที่สำคัญคือพออักเสบเป็นหนองเนี่ยแก้ไขยากเพราะผิวหนังที่จมูกจะเสียหายคือปกติเนี่ยเมื่อเราฉีดสารไปที่จมูกหรือคางแล้วเราจะทำใหม่ให้สวยเนี่ย
โอ้แม่เจ้า
เราจะต้องเอาของที่ฉีดออกให้เกือบหมด
แบบนี้เนี่ยคุณหมอทำให้เขาใหม่แล้วจมูกตรงนี้และไอ้ที่ยังเหลืออยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันจะมาออกได้ปูดข้างนี้บูโยก็ตรงนี้อีกหรือเปล่าคะ
ครับ มีโอกาสเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่มากถ้าเราเหลือน้อยที่สุดครับมี
อุ้ตา ย
ครับ
โอกาสเหมือนกันต้องบอกก่อนเพราะว่าสารพวกนี้บางครั้งเราก็ไม่รู้แน่ว่าสูตรเคมีเป็นอะไรแต่เรา ทำให้คนไข้สบายใจที่ว่าเราออกอย่างน้อย 90 หรือ 95%
ก็ถือว่าส่วนใหญ่ออกไปเลยแล้วซีล่ะครับคาดหวังกับการรักษาว่าหน้าเราจะกลับมาเหมือนเดิมประมาณมากน้อยขนาดไหนครับ
ซีว่าน่าจะประมาณ 90% ซีว่าน่าจะกลับมาค่ะ
เพราะฉะนั้นซีอยากจะฝากอะไรสำหรับสาวๆที่อยากทำศัลยกรรมบ้างครับ
คือซีก็อยากให้เคสซีนะคะเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าถ้าจะทำอะไรมันการตัดสินใจครั้งเดียวอะค่ะมันทำให้เราแบบ เหมือนประมาณแบบ เสียใจไปตลอดชีวิตนะคะก็ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วก็ ไปรักษาไปหาหมอที่ถูกกฎหมายดีที่สุดค่ะ
ครับแล้วคุณหมอล่ะครับอยากจะฝากอะไรสำหรับผู้ชมรายการบ้างครับ
ครับก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าคิดจะทำศัลยกรรมนะครับให้ตัดสินอยู่2ทางนะครับก็คือ ฉีดก็ได้เช่นจะเสริมจมูกหรือเสริมคางใช้วิธีฉีดก็ได้แต่ควรจะไปหาแพทย์ ที่เปิดคลินิก หรืออยู่โรงพยาบาลที่เป็นสถานพยาบาลถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ข้อ2นะครับถ้าไปหาหมอแล้วเนี่ย ก็ขอหมอเลยนะครับหมอจะฉีดอะไรให้เราถามชื่อยาแล้วให้หมอเอาขวดยามาแสดง ถ้าขวดยาเนี่ยผ่านอย.
ครับ
จะมีสลากกำกับยาซึ่งเป็นมาตรฐานอย.ว่ายาทุกชนิดที่จะฉีดคนไข้ต้องมีสลากกำกับยาสลากนี้นะครับจะมีชื่อยาทั้งชื่อวิทยาศาสตร์แล้วก็ชื่อทางการค้า มีวิธีใช้ มีสูตรเคมีของมันแล้วก็มีข้อบ่งชี้ในการใช้ว่าฉีดที่ไหนบ้างและปริมาณที่ฉีด ซึ่งตรงนี้จะทำให้คนไข้มีความสบายใจจุดหนึ่งว่า หมอได้แสดงยาที่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ฉีดยาที่ถูกต้อง
ต้องขอขอบคุณนะครับพลตำรวจโทนายแพทย์อรรถพันธ์แล้วก็รวมไปถึงน้องซีด้วยนะครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในวันนี้กับปากต่อปากครับขอบคุณมากครับคุณหมอไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกับหมอความกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับอาจารย์ครับจำได้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยปากต่อปากไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือน
กันไป
ปากต่อปาก
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปากต่อปากนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่เรียกว่ามาออกรายการของเราปุ๊บติดอกติดใจบอกว่าอยากจะเชิญมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอบอกเลยนะครับว่าถ้าแม่บ้านหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนี่ยนะครับ มีข้อข้องใจเกี่ยวกับกฎหมายสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ก็ส่งมาบอกกันได้ทาง SMS 4111255 นะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญในช่วงนี้นะครับ เป็นนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยครับ คุณนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านนายกค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นแขกขาประจำของปากต่อปากเลยนะค่รับ
ใช
เมื่อกี้น้องซีก็มาพูดคุยกันถึงการทำศัลยกรรม แล้วปรากฏว่าพลาดเจอหมอเถื่อนขึ้นมาเนี่ยกรณีนี้ท่านนายกมองยังไงบ้างครับ
คือมันผิดตั้งแต่ไปใช้หมอเถื่อนแล้วครับการเริ่มต้นที่ไม่ดีเนี่ยเหมือนกับกระดุมที่ผิดเม็ด
ครับ
เราไปยังไงมันก็ต้องมารื้อใหม่หมดเพราะวันนี้ปัญหามันเกิดจากการที่พูดปากต่อปากว่าไอ้หมอนี่ดีหมอนี่ดีแต่ไม่เห็นเคยบอกว่าไปโรงพยาบาลไหนดีเลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ทำไปแล้วนะคุณหมออย่ามาพูดไอ้เรื่องก่อนทำเลยเดียนเสียรู้ไปแล้วทำไปแล้วที่จะไปร้องแลกแหกกระเชอกับใครได้บ้างคะหน้าเดียนดูถูกอะไรฉีดเข้าไปแล้วเนี่ย
มันมีสองอย่างนะครับอาจารย์การทำศัลยกรรมมันมีหนึ่งทำแล้ว
ค่ะ
บกพร่องผิดพลาด
มันไม่บกพร่องตอนนี้หรอกค่ะเนี่ยเดียนเพิ่งฉีดมาเมื่อวานนี้เองนะคะสมมติ
อย่างนี้
ปีหนึ่งกว่ามันจะเห็นผล
ยังมองเห็นผลช้าเพราะว่ากรณีอย่างนี้มันอาจจะความไม่พึงพอใจของอาจารย์ ต่างกันนะฮะ
ก็ร้องเรียนไม่ได้
ความผิดพลาดเนี่ย ประมาทเลินเล่อของหมอเนี่ยกฎหมายอาญารับรองไว้ชัดเจน
มันต้องมีการทำสัญญาเซ็นสัญญากันไหมครับกับหมอศัลยกรรมเนี่ย
โดยหลักไปโรงพยาบาลหรือไปสถานพยาบาลที่เป็นที่กฎหมายรองรับเนี่ยมันจะมีเป็นหนังสือยินยอมให้เราต้องเซ็นนะครับแต่ในข้อความต่างๆเนี่ยสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลนั้นเป็นผู้กำหนดทั้งสิ้น
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเขาป้องกันความเสี่ยงที่หมอจะปลอดภัยในการที่จะถูกฟ้องเกิดมีกรณีที่บอกว่า เราไม่ยินยอมให้ทำตรงนั้นถ้าหมอมีโรงพยาบาลหรือดูแลหลังผ่าตัดโอกาสที่จะ ผิดพลาดถึงขนาดชีวิตเนี่ย น้อยลงแน่นอนเพราะว่ามันมีเครื่องมือพิเศษ
ครับ
แล้วมีหมอคอยดูแลหลังจากที่เราทำการผ่าตัดนะครับ
อย่างนี้อย่างที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในหนังสือพิมพ์แล้วก็โทรทัศน์แทบจะทุกช่องอ่ะในแง่ของกฎหมายเนี่ยมีอะไรจะเตือนใจกับคุณผู้ชมบ้าง
จำเป็นอย่างมากเลยครับน้องซียังมีชีวิตอยู่นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอท่านอาจารย์ตัดให้ก็จบสุดท้ายพอเราทำตรงนี้ถามว่าเขาเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง หมอที่เป็นหมอเถื่อนต้องมีความผิด ใช้สถานพยาบาลซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลสองไม่ใช่หมอประกอบโรคศิลป์ไม่ได้ ถูกไหมฮะสองอย่างแล้วนะฮะโทษไม่เกิน3 ปี2 คดีนะฮะคดีที่3คือประมาทเลินเล่อทำให้น้องกระแตอันตรายสาหัสหรือยังครับยังไม่21ยังไม่21 วัน ยังบอกไม่ได้ว่าสาหัสหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเสียชีวิตไปอีก ตอนนี้นะครับไอ้คุณหมอป๊อปเนี่ยรับเต็มๆเลยหนึ่ง
ฆ่าคนตาย
ฆ่าคนตายโดยประมาทแต่ในทางละเมิดเนี่ย ในป๊อปเนี่ยจะต้องรับผิดชอบตั้งแต่ค่าอุปการะเลี้ยงดูค่าเสียหายต่างๆที่โรงพยาบาลคิดมานะฮะคนที่เป็นหมอที่ไม่ใช่หมอเนี่ยจะถูกฟ้องทั้งหมดเลยแต่มีคำถามต่อครับนิดนึงครับอาจารย์แล้วจะได้เงินจากเขาหรือเปล่าครับ
หมอ
ใช่
ถ้าเขา
ปั๊บก็ไม่มีเงิน
ถูกต้องครับเห็นไหมฮะอันนี้เรามามองกับว่า
สารภาพว่าเด็กกึ่งหนึ่งไม่เคยทำความผิดอีก2 เดือนก็ออกมาฉีดต่อค่ะ
ถูกต้องครับ
อู้ตายจริงเหรอคะหมอ
โอ้จริงเหรอเขาออกมาได้เร็วอย่าง
ถูกต้องครับ
จริงหรือเปล่าคะตาย
นั้นเลยเหรอครับ
ก็อยู่ที่ว่า
แล้ว
ศาลจะรอลงอาญาไว้หรือเปล่าถ้ารอลงอาญาไว้6 เดือนปีหนึ่ง2 ปีเขาอาจจะลักไก่ไปทำที่อื่นก็ได้ผมอยากให้คิดว่า ของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลกฝากว่าผู้ใดก็แล้วแต่อยากจะทำศัลยกรรม1ต้องไปหาหมอ
ครับ
2ไปโรงพยาบาล
โอเค
ตรงนี้สำคัญที่สุดถ้า2อย่างนี้นะครับและยังเกิดอาการแทรกซ้อนนะครับ การฟ้องละเมิดกับโรงพยาบาลและหมอยังจะมีทุนทรัพย์ที่กลับมาคืนเราในฐานะเป็นผู้ป่วย หรือกรณีเสียชีวิตเนี่ยเราเรียกร้องพยาบาลได้ทุกบาททุกสตางค์ถ้าเป็นความบกพร่องและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของคุณหมอที่นั่น
อ๋อท่านนายกฝากไปแล้วในฐานะที่เป็นสาวสวยอย่างอาจารย์ล่ะครับอาจารย์อยากจะบอกอะไรจากปากของอาจารย์บ้างถึงคนที่อยากทำศัลยกรรมนะครับ
อยากสวยอยากมีอยากเป็นอยากได้มันก็เป็นทุกข์ความสุขที่สุดก็คือความไม่คิดว่าอยากจะมีนั่นอยากจะมีนี่รวมถึงต้องไม่คิดว่าอยากสวยนั่นแหละเป็นสุขที่สุด
โอ้โหอันนี้เห็นไหมครับบอกแล้วครับท่านนายกครับว่าเธอสวยคมจริงๆนะครับใช่ไหมครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับคุณนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
คุณท่านนายกมากนะคะ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ไม่อยากสวยแล้วค่ะ
ไม่อยากสวยแล้วนะครับ
ไม่อยากสวยแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมอยากสวยนะครับหรือแม้แต่มีเรื่องราวใดๆที่อยากจะบอกปากต่อปากกับรายการของเราเนี่ยส่งมาบอกกันได้เลยนะครับใน Facebook ของรายการปากต่อปากโมเดิร์นไนน์ทีวีหรือไม่ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับจะโทรมาก็ได้นะครับที่ 029356870 หรือว่าจะกดส่ง SMS มาปรึกษาท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับที่ SMS ของเรา 4111255 แล้วกลับมาพูดกันปากต่อปากทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปวันนี้เสียดายหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวผมขอไปเสริมจมูกก่อนดีไหมพอไหวนะเราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ปากต่อปาก